สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ต่อกันเลยนะคะที่ชาวราศีกุมภ์ธาตุลมนะคะ คนมีประเด็นค่ะ คนมีประเด็น คนสถานะไม่ชัดเจน คนมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอบคุณท่านสมาชิกมากมายนะคะที่ติดตามอาจารย์ยุ้ยเป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ การงานการเงินความรักของครึ่งเดือนแรกของ ราศีกุมภ์ธาตุลมนะคะคนมีประเด็นค่ะ ราชินีถือเหรียญ สี่ดาบ The Emperor สี่ถ้วย สองถ้วย สามไม้ สองไม้ งานนะคะ งานนี้มีผู้สนับสนุนค่ะงานออนไลน์ก็ดีนะคะ งานติดต่อค้าขายทางไกลค่ะ งานสื่อโซเชียลมีเดีย ทำกับ เพื่อนสนิทนะทำกับคนรักนะมีหุ้นส่วนช่วยเหลือกันดีค่ะ การเงินก็จะมั่นคงค่ะ การงานนะกรรมะการงานอาชีพ มีบุญบารมีแล้วค่ะมีอำนาจบารมี บุญอำนาจบารมี ที่สั่งสมมานะติดต่อค้าขายนะออนไลน์ก็จะมีคนสนับสนุน ตนเองนั้น การงานก็ไปเกี่ยวข้องกับ งานองค์กรใหญ่ค่ะ งาน ข้ามชาตินะ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นผู้นำนักปกครองค่ะงานรับราชการ ไปเจอท่านผู้นำค่ะ ก็จะ พบกับการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงของตนเองนั้นก็คือได้การเงินมั่นคงค่ะ งานรับราชการค่ะ อันนี้บอกว่านั่งกินนอนกินก็ได้เงินไม่ใช่นะ เป็นงานที่สบายนะคะมีเงินเดือนเข้าออกเป็นเวลาการเงินมั่นคงการงานนี้ก็มั่นคงทำอีกยาวนานแล้วค่ะ เรื่องความรักนะคะความรัก ก็อุปสรรคปัญหาคนรักคนมีประเด็นการเป็นเพื่อนกัน มาก่อน การเป็นเพื่อนกันก็ ความผูกพันความสุข ยังคงเป็นเพื่อนสนิท ที่แสนดีกันต่อไป นะ ไปดูสิ เพื่อนที่แสนดี คนนั้นเขาเป็นยังไงบ้าง เพื่อนแสนดีนะเขาก็มีกิจกรรมกรรมการงานอาชีพทำงานออนไลน์ งานสื่อโซเชียลมีเดีย งานนี้ เพื่อนสนิทก็มีคนรัก ก็ใช้ชีวิตนะ ต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลเป็นผู้นำนักปกครอง ประสบความสำเร็จ มีฐานะที่มั่นคงแล้วค่ะ รวมทั้งชาวราศีกุมเองนะก็ ประสบความสำเร็จ กับการมี ตำแหน่งหน้าที่การงาน ก็ได้รับความสุขสะดวกสบายกับชีวิตการงานที่มั่นคง การเงินก็มั่นคงค่ะ ไปดูที่เพื่อนสนิทนั้น เขา ไปใช้ชีวิต กับคู่นะก็เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนสนิทของชาวกลุ่มนะก็เป็นยังไงบ้าง เจ็ดดาบไม่ใช่สิเจ็ดไม้สี่ดาบ อัศวินถือเหรียญ Justice The Hermit The Emperor คนมีบุญนะมีบุญบารมีทั้งคู่แล้วค่ะ บุญบารมีก็ได้รับการอุปถัมภ์ มีการงานที่มั่นคงนะ มีการริเริ่มงานใหม่สิ่งใหม่นะชาวกลุ่มอีกฝ่ายหนึ่งนี่ก็ เขาก็เก่งในการงานงานนี้ก็เป็นงานที่ความพยายามในการงานนี้ พักบ้างลุยงานไปบ้างนะก็ เป็นงานที่ทำมายาวนาน งานนี้สำเร็จแล้ว งานนี้ก็คืองานรุ่งเรือง The Justice สุภะความสุขความรุ่งเรือง เป็นผู้นำนะคะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก งานนี้ก็ได้ทำงานที่ มีวิชาความรู้นะ The Hermit นี่คืองานเก่า นะ เป็นนักวิชาการค่ะงานที่ปรึกษางานถ่ายทอดวิชาความรู้เชี่ยวชาญชำนาญ งานนี้เขาก็มีคนรัก สนับสนุน The Hermit มรณะนะก็ได้มรดกมาถ่ายทอดวิชาความรู้ The Hermit ปุตตะนะก็มีคนรักคู่ครองก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จณต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ The Emperor กัมมะ ก็เป็นงานที่มั่นคง งานมั่นคงนี้ก็ทำงานออนไลน์นะ ก็เดินทางไปใช้ชีวิต และมีคนรัก ด้วยนะก็คือเพื่อนเก่าเพื่อนสนิทของชาวกลุ่มนี่แหละก็มีคนรัก คอยสนับสนุน ไปใช้ชีวิตณต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะก็มีการเงินที่มั่นคง เป็นคนเก่งในการงานค่ะ เป็นนักวิชาการค่ะ มีคู่แล้วค่ะได้รับความมั่นคง กับ งานอาชีพกับงาน ติดต่อค้าขายใกล้ไกลนะแล้วก็ เป็นนักต่อสู้ ก็ประสบความสำเร็จมั่นคงนะ อีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ คำแนะนำอย่างแนวโน้มค่ะ The Emperor ปรากฏก็คือกรรมการงานอาชีพรับราชการงานประจำก็มีผู้ใหญ่ งานองค์กรงานข้ามชาติของชาว กุมก็มั่นคงอีกยาวนานนะ และอีกฝ่ายหนึ่งกรรมการงานอาชีพของเขานี่ก็ได้ทำงานที่รุ่งเรือง ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงต่างฝ่ายนี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ค่ะ แนวโน้มค่ะเด็กถือถ้วย ก้าวไม้ The Chariot 5ถ้วย ราชินีถือถ้วย2ดาบ The Magician การเริ่มต้นของชีวิตนะคะ ก็ลงทุนแล้วก็ เป็นการเริ่มต้นที่ใช้สติปัญญาความสามารถนะแนวโน้ม ชาว กุมธาตุลมได้เริ่มต้นชีวิต ได้เดินทาง แม้จะ รักฝังใจ กับเพื่อนนะคนอ่อนวัยกว่า ก็การริเริ่มต้น ได้ยศศักดิ์ตำแหน่ง ได้ผู้อุปถัมภ์ ตนเองในเรื่อง การเงิน เป็นบุตรหลาน ทำงานรับจ้าง มีความสุขนะมั่นคง ส่วนแนวโน้มของคนไกลเพื่อนเก่าเพื่อนอ่อนวัยกว่านะ The Chariot นี่ก็คือกรรมอาชีพของเขา ก็ได้โยกย้ายถิ่นฐาน ไปได้ดีนอกถิ่นเกิดค่ะ เป็นขาลุยค่ะลุยแล้วอุปสรรคปัญหาที่การใช้ชีวิตณต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลโยกย้ายถิ่นฐานไปเขาก็ ไปมีคนรักนะอดีตที่ฝังใจ ก็ ห่างไกลกันไปแต่ก็ยังส่องกันอยู่นะ การลงทุนนะแม้จิกเชียน นะ ปาฏิหาริย์ปรากฏ นะลงมือทำก็ยศศักดิ์ตำแหน่ง ของคนไกลนี่ก็ เป็นบุคคลที่ทำงานออนไลน์มีชื่อเสียงพูดจาแคล่วคล่องว่องไวงานติดต่อค้าขาย ประสบความสำเร็จได้การเงินมาพอเพียงนะ แนวโน้มนะคะ ต่างฝ่ายก็คืออดีตรักฝังใจค่ะ เขาไปได้ดีมีชีวิต ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะ ไปใช้ชีวิต ที่ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา ให้โยกย้ายถิ่นฐาน ห่างไกลจากชาวกลุ่มนะก็ไปใช้ชีวิตณแดนไกล ก็ยัง คงเป็นเพื่อน เก่า ที่ไม่รู้ลืมค่ะ คำแนะนำค่ะ2เหรียญ10ถ้วย The Fool 3เหรียญ7ถ้วย ราชินีพระจันทร์ ราชาถือเหรียญ การเงินนะคะ คำแนะนำการเงินมีหมุนเวียนเข้ามาตลอดมีความสุขที่สุดนะ ใช้ชีวิต สุขสนุกสนานนะร่าเริงสดใสใช้ชีวิตอิสระนะโสดอิสระก็แต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม การมีความสุขนะตามสไตล์วัยรุ่นนะไม่ อายุใช่ว่าจะฉุดรั้งให้เราเป็น คน เก่านะเราก็คือคนใหม่มีความสุขมีชีวิตร่าเริง กับชีวิตที่มีสาระนะเก็บออมเงินได้ ความฝันในเรื่องคู่แม้จะไม่เป็นจริงนะคน มีประเด็น ก็มีความสุขกับการเงินที่มีหมุนเวียนตลอด มีความสุขกับการเดินทางของชีวิตนะมีความฝัน ก็ค่อยๆเริ่มทำต่อไปค่ะในเรื่องความรักนี่ก็ ราชินีพระจันทร์นะก็ไปเจอ เพื่อนสนิท นะที่เขามีคู่ครองแล้วนะเขา มีความมั่นคงมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กัน นะก็คือ เขามีคู่แล้ว คนมีประเด็นนะราชินีพระจันทร์นะถ้าเกี่ยวข้องกับเพื่อน ที่เขาก็มีคนรักแล้ว ก็ยังคงเป็น คนที่ ยังเป็นเพื่อน สนิท นะ ก็ยังส่งกันนะ ความฝัน ไม่ลงมือทำก็ไม่สำเร็จนะความฝันไม่เป็นจริง นะ สิ่งที่แลกเปลี่ยนมานั้น ก็ได้ทำการงานนะงานรับใช้ งานประจำก็ได้การเงินมั่นคงมีเงินเดือนกินใช้ก็สะดวกสบายแล้วค่ะ โสดอิสระก็มีความสุข การที่คนรัก เพื่อนที่แสนดีไปใช้ชีวิตนะ ต่างที่ต่างถิ่นนะการเดินทางไกลของเขาเขาก็มีความสุขยังผจญภัยกับชีวิตต่อไปค่ะ ไปพบกับเพื่อนที่ร่าเริงสดใส นะก็ดีแล้วค่ะ นะ มีความเป็นเพื่อนนะ ไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรกับ การที่ห่างไกลกัน นะก็ส่องกันได้ค่ะ เป็นความรักออนไลน์นะรักกันเหมือนเพื่อนค่ะ เพื่อนแม้จะห่างไกลก็เหมือนใกล้ค่ะ